สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรบราวนี่ช็อกโกแลตเนยถั่วมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นเราจะไปเตรียมในส่วนของดาร์คช็อกโกแลตค่ะ วันนี้เราใช้ 85% นะคะ ปริมาณทั้งหมด 100 กรัม จากนั้นให้เราบีเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราจะนำไปตุ๋นพร้อมกับเนยจืดค่ะ อันนี้เป็นเนยจืด 100 กรัมนะคะ จากนั้นก็นำไปตุ๋นเลยค่ะ ในการตุ๋นนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นหม้อที่ใส่น้ำ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนทั้งตัวช็อกโกแลตแล้วก็เนยเริ่มละลาย จากนั้นเราก็ยกออกมาคนข้างนอกต่อนะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีความร้อนอยู่ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มละลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พักให้เย็น ต่อไปเราไปเตรียมไข่ไก่นะคะ เราใช้ทั้งหมด 3 ฟอง ตอกลงในชามผสมได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณสัก 20 กรัม แล้วก็น้ำตาลหญ้าหวานอีกสักประมาณ 1/4 ช้อนชานะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อนะคะ ตีจนน้ำตาลทรายแดงเนี่ยละลายนะคะ ปริมาณน้ำตาลเราเพิ่มได้นะ สูตรนี้เราจะหวานน้อยนะคะ แล้วก็มันอยู่ที่ช็อกโกแลตด้วยนะคะ จากนั้นเราก็นำช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ใส่ลงไปในไข่เลยค่ะ ระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้มันร้อนจนเกินไป รอให้มันแบบอุ่นๆหรือเย็นก่อนนะคะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปประมาณสัก 60 กรัม ตามด้วยอัลมอนด์ผงสัก 3/4 ถ้วยตวง แล้วก็จะมีเกลือสักเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน พอคนเข้ากันแล้วรู้สึกว่ามันข้นไปหน่อยนะคะ เราก็เลยเติมนมจืดลงไปสัก 100 ml จากนั้นก็คนทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะแบบไม่ค่อยข้นเท่าไหร่นะคะ เหลวกำลังดี จากนั้นเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์ สำหรับพิมพ์เราใช้พิมพ์เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ไซส์ 7x7 นิ้ว รองด้วยกระดาษไข เทส่วนผสมลงไปค่ะ เทแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ จากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่วๆ แล้วก็อย่าลืมเคาะถาดด้วยนะคะ แล้วเราก็จะนำเนยถั่วนะคะ ตักเป็นก้อนเล็กๆนะคะ หยอดลงไปนะคะ วางห่างๆกันก็ได้ สำหรับเนยถั่วแนะนำว่าถ้ามีแบบครีมจะดีกว่านะคะ อันนี้เรามีแต่แบบเนื้อหยาบนะคะ แล้วก็รสชาติก็จะไม่ค่อยหวานนะ เนยถั่วตัวนี้มันจะออกเค็มนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นความอร่อยก็จะขึ้นอยู่กับเนยถั่วด้วยนะคะ ก็เลือกตามชอบได้เลย จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมที่เหลือนะคะ เททับลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆให้มันทับตัวเนยถั่วที่เราตักเป็นก้อนๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราไปเตรียมทำท็อปปิ้งนะคะ เป็นลวดลาย เราจะใช้เนยถั่วผสมกับนมจืดนะคะ ค่อยๆผสมไปนะคะ บดให้มันคนให้มันเข้ากันจนแบบเนื้อเนียนๆนะคะ แล้วก็เหลวๆนิดนึงประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะนำไปหยอดบนตัวขนมนะ จะหยอดเป็นจุดๆ แล้วก็ค่อยวาดลวดลายก็ได้ หรือจะทำเป็นเส้นๆ แล้วค่อยวาดทีเดียวก็แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ วาดลวดลายเสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบได้เลยนะคะ ไฟบนล่าง 150 องศา เวลาที่ใช้ในการอบก็ประมาณสัก 25 นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้เลย ก็ตัดเป็นชิ้นๆค่ะ ลักษณะก็จะเนื้อค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของอัลมอนด์ผงนั่นเอง ในส่วนของรสชาติก็จะไม่ได้หวานมากนะคะ ท่านเพื่อนชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้ แล้วก็อยู่ที่ตัวช็อกโกแลตด้วยนะคะ ถ้าเราใช้เปอร์เซ็นต์ความ dark ที่มันไม่สูงมาก มันก็จะมีความหวานมากกว่านี้อีก สำหรับเนยถั่วก็จะเป็นตัวแปรในส่วนของรสชาติเหมือนกันนะคะ ก็อยู่ที่ยี่ห้อความหวานความเค็มนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ ลองไปปรับใช้ดูค่ะ